เออ
นี่ถ่ายพี่หน่องด้วยนะไม่ใช่ไม่ถ่ายนะ
ถ่ายเราวิวข้างหลังสวยที่ไหนล่ะ
<laughs>
เออมามาไปกันเลยให้มา
โอ้น้ำตกนี่ไง
หันก่อน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่พี่เมียวพี่เมียว
เห็นแล้ว
อันเลย
มา
พี่เมียว
ฮะ
แล้ว
มา
หนึ่งสองสามแม่งสวยมากเลย
ทำไมต้องซ้ำจังเลยสวยเนี่ย
เออทำไมต้องแม่งสวย
ไหนอ่ะ
อ๋อที่เราว่านั่นมีปลาอยู่ตรงนั้นพี่เมียว
ซาลาแมนเดอร์
เออ
ซาลาแมนเดอร์อ่ะ
โอ้ถ่ายตรงนี้น้ำตกอ่ะ
เราไปถ่ายน้ำตกกับเขาเลยพี่เมียว
ตามตาม เนี่ยตัวจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
โอ้สวยมาก
สองสาม
สวยมากเลย
เดี๋ยวดูก่อนนะ
พี่หน่องถ่ายไกลไป มองไม่เห็นคนเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่กดกดกด
คาเปล
อืม
ไปดูดูยืนดูนี่ไป
เอาถ่ายก่อน
มาแล้วนะ
เขาถ่ายอะไรตรงเนี้ยโอ้ช่องเขาสวยว่ะ ถ่ายมั่งถ่ายมั่ง ถ่ายมั่ง ไม่เดี๋ยวถ่าย
ปลาอะไรนะชื่อปลาอะไรนะคะ
ซาแมนเดอร์
ชาแมนเดอร์
ปลาไม่มีลาไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่น
มีขามีแขน
นู่นค่ะ
ขา
เหมือนจิ้งจกเลย โอ้ดูน้ำตกสิคะ
ทำไมเห็นต้นกล้วยทุกต้นจะเหี่ยวแบบนี้ทั้งหมดเหรอ
มันหนาว
เหรอ รู้เรื่องมันกระทั่งต้นกล้วย
เอา อากาศหนาวต้นกล้วยมันชอบอากาศร้อน
เออนี่ไงซาแมนเดอร์
นี่ปลาชาแมนเดอร์มีขาด้วย
เดี๋ยวไปดูตัวจริงเลย อ๋อเหมือนปลาตุ๊กแกบ้านเราเนี่ย
นี่ เข้าไปข้างใน
ไอ้สาวก็โอ้โหสวยมากโอ้โหสวยมาก นี่ก็ตายแล้ว ปลาซาแมนเดอร์อะไร เดอเดอเดอ
โอ้ โอ้มีแต่เขา
ไหนอะปลา
เย็นระเยือก
ไหนอะปลา
ไปดูปลาแชมแมนเดอร์อยู่ตอนนี้มั้งอยู่ตรงนี้มั้งเห็น
ซาแมนเดอร์ซาแมนเดอร์
เห็นเขาถ่ายอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละ
ปลาตัวเท่าเด็กเลยค่ะ
ไหน
เหรอ
อยู่ข้างนู้น
อยู่ข้างนู้นปลาตัวเท่าเด็ก
ไหนไปดูปลาซาแมนเดอร์
ตัวใหญ่
ไหนอะ
นู้นดำอยู่ตรงนู้น
ดำอยู่ตรงนู้น
ปลาตัวเท่าเด็ก ไหนปลา
สวนออกมา แล้วการมันอยู่ได้ไง
โอ้นี่ไง
ไหน
เนี่ยพี่เมียว
อ๋อนั่นเหรอ้อ๋อมันปลาเห็นไหม
โอ นี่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 ปลาเห็นไหมคะ ตัวดำดำ
โอ้ตายแล้ว
ตัวดำดำเหมือนจิ้งจกเลย
ไม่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 
เขาเรียกว่าสลาแมน
ไม่น่ากินนะครับ ซาแมนเดอร์ไม่ใช่เหรอ
ซา ซาแมนเดอร์ โอ้ตรงนี้ก็มี
ตัวใหญ่อยู่นี่
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็มีนะ
นี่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 ตรงนี้ก็มีเห็นสองตัว
เขาบอกว่ามันแพงนะ
เนี่ยรูปมันจะเป็นลักษณะแบบนั้น
มันมันไม่น่ากินได้
มองไม่เห็น
อืม
มันไม่น่ากินได้มันดำดำ
จะกล้ากินไหมอ่ะ
ผมไม่กล้านะครับ
เออ
น่าจะไม่กล้า
อ๋อเขาอาศัยอยู่แบบนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาอาศัยอยู่แบบนี้ ไปพี่เหมียว
ไล่มันออกมาได้ไหมเนี่ย
โอ้ยถ่ายอันนู้นสิจะไปไล่เขาทำไมล่ะคะนู่นน่ะก็ถ่ายตัวที่เขาอยู่ตรงนู้น
มันมองไม่ชัดนะ
เออมา โอ้นี่ถ่ายกันใหญ่เลย เอาเอาเอา action action ไป
เออหน้าบ้านโบราณสวยถ่ายไหม ถ่ายไหมตรงนี้
สวยเหรอ เอาพี่เหมียวมา เราถ่ายเขา จะกินได้ไหม
ไก่หรือเปล่า
แล้วไก่ทั้งตัวทำไงนี่
ไก่ทั้งตัว อ๋อเออแล้วเดินกล่องน้ำเต็ม
เดี๋ยวพี่หนู
ขนมหมูป่านี้
เหมือนข้าวเหนียวปั้น
ไข่เจียวกับแตงกวา
เดี๋ยวจะแตงกวานี่กิน
เอาทำไมมันร่วงงี้แตงกวา
ฮะ เย็นพูดร่วง
ตามหาไม่ไปเลยค่ะ
อ๋ออย่าพาลงอ่ะ
น้องบอกเดี๋ยวนี้ถือป้ายเองแนวหน้าฟ้าใส
พระใสอย่าพาลง
ฟ้าใสยังอยู่
ยังอยู่ นี่บริเวณที่จะไป เดินสะพานกระจก
บ้านเราก็มีชื่อฟ้าใสพม่าลูกพม่า
ฮะ
ลูกพม่าชื่อฟ้าใส ลูกพม่าลูกสาวพม่า
ลูกสาวเป็นพม่า
อันนั้นคือเดินไปแค่นั้นน่ะสองคนนั่นน่ะ
ไม่ใช่ลูกสาวคนพม่า อยู่ข้างข้างบ้าน
เปิดร้านเยอะเยอะเลย
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
<laughs>
นี่ดูดินี่คุณยายก็ยังไปเดิน
เออ เดินขึ้นบันได ตึ๊บ นี่ ทาง ทางเข้า
แตกหมดแล้ว หน้าจอเพิ่งเปลี่ยนมา
เดินไปเรื่อยๆ อ้าวแล้วลูกสาวไปไหนอะ ลูกสาว อ๋อ เดินไปเรื่อยๆ ภาพจำลอง เอาเรา <laughs> จะเริ่มแล้วนะ
เอาละวะ ได้ได้ได้
ใครจะขาสั่น
หนูหนูว่าหนูไม่สั่นแล้วนะพี่น้อย
เมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไม่ฉี่ก็กลัวเยี่ยวรถ
เออ นั่นแหละ
เออ
ตกใจ
มันเยี่ยวมาจากไหนวะเพิ่งจะเยี่ยวตะกี้นี่เอง
แต่พี่น้อยเคยผ่านเวียดนามมาแล้วอ่ะ
ก็อย่าบอกว่าเยี่ยว
พี่น้อยเคยผ่านเวียดนามมาแล้วคงไม่เท่าไหร่แต่หนูยังไม่เคยผ่านเลย
แต่ว่าอันนี้มันสูงนะไอ้มันสูงกว่า สูงที่สุดในโลกนะ โอ้นู่นดู ดู
สวยจังเลย
มันจะแกว่งนิดหน่อยนะ
อ่า
<laughs>
แค่สูงเฉยก็เสียวยังแกว่งอีก
อ่าแกว่งนิดนึง โอ้นู่นนู่นต้องเดินไปตรงนู้น
อ่าชิงชิงเดี๋ยวนี้
ข้ามไปตรงนู้นแล้วก็ต้องเดิน
ชิงชิง เมื่อกี้ใช่ใช่
ทางเข้า ไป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 เรา ไปเจอความหวาดเสียว ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน ไม่ใช่เปลี่ยนรองเท้า ใส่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 ถุงเท้าหรือใส่หุ้มรองเท้าเนาะ
ของพี่ใส่สีแดงค่ะ
เออ
ก็มีสะพานนั้นด้วย
ไม่น่ากลัวหรอก
โอ้ยไม่สูงหรอกแค่นี้
มันสูงแต่มันไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เขาให้ลงไปเลยเหรอ อ๋อให้ไปถ่ายรูปตรงนั้นก่อน เอาทำไมไม่ลงทางนี้อ่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปอยู่
พอลงไปเนี่ย เสียวสูง
เดินได้
นั่งไปนั่งตรงกลางเออไม่เขาถ่ายให้เขาจะรู้มุมเราผมไม่รู้
อ่านี่เริ่มต้นเดินสะพานกระจก
เราถ่ายเองอะไม่สวย
เอาถ่ายหน่อยดิถ่ายยืนอ่ะ
ก็เดี๋ยวก่อน
ถ่ายยืนหน่อย
ก่อนก็ไปถ่ายตรงไหนก็ได้ให้เขาถ่ายก่อนแล้วไปถ่ายตรงไหนแล้วก็
เออ
เออเขายังชั่วหน่อยมีตรงนี้เดินได้อยู่
เออก็อย่ามองอย่ามอง
เขาถ่ายให้ก่อน
อย่ามอง
หันหันหันหน้าไปนู่นดีกว่าต้องหันหน้าไปนู่น
เดินนี่เราเดินตรงกลางเลย
เยอะ เออเพราะเราหันหน้าไปนู่น
นั่งเลยกว่าพี่น้อย
โอ้แต่มองไม่เห็น มองไม่เห็นมากเดี๋ยวเราไปถ่าย
อันนี้ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวแล้วมันมีสีขาวด้วยเลยดูไม่ไม่น่ากลัว
วิวข้างล่างก่อน เออโอ้นู่นค่ะ
อันนี้ธรรมดาดูธรรมดา
ข้างล่าง
อาจารย์
นั่งเลยนั่งเลย
ข้าวมาใช่คนเดียวไอ้ผีสิ
มามา
หนูอู้ดูเขาขี่สลิง โอ้ดูความสูง
มาวันพฤหัส
ดูความสูง ดูความสูง ลิฟต์ลิฟต์แก้ว
ไปแล้วเข้าเรามาอ่ะอ่ะอ่ะ
มองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกความสูง
มันก็เลยไม่ดูน่ากลัว ถ้าลองชัดนี่ดูน่ากลัวนะ
เดินไปเรื่อยๆ
ถ้าชัดดูน่ากลัวนะไม่หรอกนะ เพราะมันก็ลึกก็แหละแต่
แต่นี่มันหมอกลงมากเลยนะเป็นกระจายเลยนะแบบโดนละอองเลยนะ
เหรอ
อืม อยากเดินตรงกลาง
ไอ้สาวมายัง
มาแล้วนี่นะ มันจะไปกลัวอะไรล่ะกระจกนิดเดียวเองไหนว่าหวาดเสียวตรงไหน
ได้เดินได้
ใครบอกจะขี้แตก
ไม่งวดที่แล้วอ่ะงวดที่แล้วอ่ะ ก็อย่างนี้แหละเดินนำหน้ามันมาไปถึงมันไม่ยอมเดิน
อันนี้มันเดินได้ เขาก็เดินได้ ถึงเดินกลางไม่ขอบนี่
อืม
ทางธรรมชาติ
เอาไปอย่ามายืนตรงนี้เยอะไปน้ำหนักมันอยู่ตรงนี้เยอะไป ไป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 
จะดูนี่
น้ำหนักมันเยอะมา
น้ำหนักมันเยอะแล้วเป็นไรล่ะพี่น้อย
เออ
Не, почему он как раз таки будет вот пикировать какой-то там поле мета хера, блядь. Может быть тоже, да. Да, да. Нет, ну то есть поставить, чтобы ну там если там не видно, мы короче назад
这样这样这这样。
เอออันไหนเห็นไหม อืม อืม เออ อ๋อเดี๋ยวสลิงดึงขึ้นเหรอ อืม
อ๋อเขาเป็นแบบนั้นเลย
ฮะ
เขากางขากางแขน
ก็คล้ายๆกับว่าผ่อนลมหายใจเขาเลยนะเห็นไหม เชือกได้แค่นั้นเดี๋ยวก็เขาใช้สลิงดึงขึ้นเหรอ ดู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 ดิเขาดึงขึ้นยังไงเวลาเขาดึงขึ้น
มีแต่ตีนคน
เออเนี่ยเขาดึงขึ้นแล้วนะ
Ну все, уже поднимут. Не, ну мужик вообще просто, мое почтение. Да.
เขาเอาสลิงดึงขึ้น
还放什么？
อ๋อต้องทำแบบพี่เขา เอาวางไว้
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันติดเงา
แล้วเราไม่ต้องดูเองใช่ไหม
狗下去。
กลัวจังเลยอ่ะ อุ้ย ดีกว่า กลัว
一狗下去吧。
ไป